อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะ น้องลิซ่าออกตระเวนกินอีกแล้วค่ะ งานนี้ไปกับคุณเชอรีน ซึ่งก็เป็นน้องสาวของคุณนิชคุณนะคะ ก็เป็นพี่ที่สนิทกันมากๆค่ะ มาเมืองไทยทีไรก็จะเจอกันทุกทีนะคะ แล้วก็คราวนี้ค่ะออกไปทานอาหารด้วยกันนะคะ ถ้าทางอาหารจะถูกปากมากๆค่ะ เห็นถ่ายคลิปกลับมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้ดูนะคะ รวมไปถึงหลายอาหารด้วยค่ะ ก็มีหลายอย่างน่าทานอย่างที่เห็น ส่วนน้องลิซ่าค่ะ วันนี้เธอก็มาในลุคเท่ๆ cool ๆอีกแล้วนะคะ เห็นบอกว่าช่วงนี้กำลังอินกับหมวกแก๊ปอยู่ใช่ไหมสงสัยว่าจะจริงค่ะ เพราะว่าทั้งภาพเมื่อวานแล้วก็ภาพวันนี้ค่ะ น้องลิซ่าค่ะก็จัดหมวกแก๊ปตลอดเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ นอกจากวันพรุ่งนี้สาวๆblackpinkค่ะจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงแล้ว วันที่ 25 ค่ะ เราก็จะได้เห็นพวกเธอไปปรากฏตัวที่ฝรั่งเศสอีกด้วย ก็เป็นงานค่ะ ที่เรียกว่าเป็นงานใหญ่เลยนะของฝรั่งเศสค่ะ ก็คือ Le Gala de Presse นะคะ เป็นงานการกุศลที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นั่นเอง ก็ตอนนี้ค่ะเขามีการประกาศนะวันจัดงานออกมาแล้วนะคะ เป็นวันที่ 25 มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็เรียกว่าเร็วมากๆเลยนะ เพิ่งมีข่าวออกมาค่ะ ตอนนี้เขามีการประกาศวันจัดงานออกมาแล้ว แล้วก็เห็นบอกว่านะคะหลังจากที่แสดงเสร็จแล้วเนี่ยวันที่ 28 ค่ะ เขาก็จะเอาไปฉายทางช่องทีวีของฝรั่งเศสอีกด้วย เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆนะคะ เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงนี้ค่ะก็ดูภาพสวยๆของน้องลิซ่าไปก่อนนะ เพราะว่าเห็นมีโฆษณาตัวใหม่ออกมาให้กับเราได้ดูอีกด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีค่ะ อย่าง ADLV นะคะ ก็มีคอลเลกชันใหม่ๆ ประจำปีนี้ออกมาค่ะ น้องลิซ่าค่ะมาในลุค cool ๆเท่ๆนะคะ เป็นแนว streetwear น่ารักมากๆเลยค่ะแอดก็เอาเรื่องราวนะคะ ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า